อ่ะ stop ก่อนนะแล้วพร้อมอะไรแต่งก็บอก
หนึ่งสองสามอ้าวพี่เล็กเสร็จแล้วเอาเลย
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการทำความสะอาดท่อเอ่อระบายน้ำของช่องแอร์นะครับ คือแอร์ที่ออฟฟิศผมอะที่โค้ดโมบายอะมันชอบมีอาการคือเอ่อน้ำอะมันไหลย้อนกลับจากท่อระบายน้ำคือเนื่องจากว่ามันมีพวกเขาเรียกว่าตะกอนมีพวกเมือกติดอยู่ อันนี้ผมจะสอนวิธีการแก้ปัญหา ก็ไปซื้อไอ้เครื่องดูดมาเนี่ยเครื่องดูดมันมีหลายราคาตั้งแต่ เก้าร้อยกว่าบาทยัน สองพัน กว่าบาท อันนี้ผมซื้อดีหน่อยนะครับกะใช้ยาวๆมันก็จะมีที่เป่า อันนี้คือเป่า เอ้ยอันนี้คือเป่า ฝั่งนี้คือเป่า แต่ถ้าเกิดเราใช้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือดูด ก็ซื้อมา แล้วก็ตัวเนี้ยสอดเข้าไป ก็คือดูดน้ำออกมาเลย เนี่ยนะครับ มีหลายราคานะครับ อันนี้ผมซื้ออย่างดีหน่อย ก็คือ สองพัน กว่าบาท เพราะว่ากะใช้มันทนๆหน่อย สังเกตนะ เดี๋ยวน้ำจะพุ่งมาเลย นะ เนี่ยอัดเข้าไป ก็ ก็จะแก้ปัญหาอาการที่น้ำมันตันนะครับ จุดสังเกตก็คือถ้าเกิดน้ำมันไหลย้อนกลับน้ำมันไหลมาจากตัวแอร์ข้างในอ่ะนะครับ ก็นั่นแหละ อาจเป็นได้ว่าท่อเราเนี่ยมันไม่ slope ลงนะครับ มันก็เลยเกิดตะกอนเราก็ต้องใช้เครื่องพวกนี้ช่วย บางทีเราใช้น้ำยาเนี่ยมันก็อาจจะไม่จบนะครับ ตัวนี้ใช้ดูดแล้วก็สามารถใช้กับงานอื่นเป่าฟุ้งเป่าฝุ่นเป่าทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับอ่ะอีกทีนะครับเป่า โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ